ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำภูตคามวรรคข้อที่แปด มาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง สิกขาบทที่แปดของภูตคามวรรคพระพุทธเจ้าได้บัญญัติสิกขาบทได้ว่าห้ามภิกษุนั่งนอนบนเตียง บนตัง ที่มีขาไม่มีสลักยึด บนกุฏิชั้นลอย หรือว่าบนชั้น สาเหตุที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติสิกขาบทข้อนี้ ก็เพื่อที่จะให้ภิกษุอยู่ร่วมกันอย่างมีสติ ระมัดระวัง เพราะว่า กุฏิสมัยก่อน ก็เหมือนว่าการทำกุฏิ ก็ใช้ลิ่มสลัก บางทีก็ไม่ใช้ลิ่มสลัก เอาไม้ไปวางพาดพาดเอาไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นพระที่อยู่ชั้นบน พอเดินไปแล้วก็จะมีเสียงดัง หรือว่า คานก็จะหลุดร่วงลงมาได้ง่ายไม้กระดานก็จะหลุดร่วงลงมาได้ง่ายข้าวของก็จะตกร่วงมาได้ง่าย พระที่อยู่ชั้นล่างก็ จะ ถูกไม้ ทับเอา ของจะหล่นร่วงมา หรือว่าการใช้กิจวัตรประจำวันในกุฏิก็ ยืนเดินนั่งนอนให้ระมัดระวังเพราะว่า ไม้เมื่อไม่มีลิ่มสลักยึดเอาไว้เนี่ยเดินไปก็จะมีเสียงดังก็จะเป็นอย่างนั้นแหละโยมเพราะว่าในสมัยก่อนมันไม่ไม่ไม่มีตะปู ลิ่มสลักก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง หรือว่าเอาไม้มาวางพาดๆก็ไว้เฉยๆต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ก็มีภิกษุสองรูปอยู่ในกุฏิ เดียวกัน ภิกษุรูปหนึ่งก็อยู่ชั้นบนภิกษุรูปหนึ่งก็อยู่ชั้นล่าง ปรากฏว่า ไม้พื้นร่วงมา โดนพระที่อยู่ชั้นล่าง ท่านก็ บาดเจ็บ ทุกขเวทนาเกิดท่านก็ ร้อง ภิกษุที่อยู่แถวๆนั้นก็ เข้ามาถามไถ่ว่าเอาเป็นอะไร ท่านก็บอกว่า ไม้ร่วงหล่นมาจากชั้นบน ภิกษุที่มาถามข่าวข่าวก็ติเตียนภิกษุที่อยู่ชั้นบน แล้วก็นำเรื่องราวเหล่านี้มา ทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จึงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุ นั่งทับก็ดีนอนทับก็ดีบนเตียงบนตัง มีไม้สลัก ที่ตึงไว้ ไม่แน่น วางไว้บน ลานที่เขาทำไว้ในกุฏิ ต้องอาบัติปาจิตตี นี่ก็เป็นที่มาของการบัญญัติอาบัติเจริญพร